Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย พีชยักษ์ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นวรรณกรรมเยาวชนของโรอัลด์ ดาร์ลที่พิงอ่านเป็นเล่มสุดท้ายเลย แต่อยากจะบอกว่ามันสนุกมากๆเลยนะคะ เล่มนี้ ก็เดี๋ยววันนี้พิงจะมาเล่าเรื่องย่อแบบไม่ spoil ให้ฟังนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เรื่องราวนะคะ เป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกชายนะคะ โดยลูกชายชื่อเจมส์ค่ะ อายุสี่ขวบ เขาก็เป็นครอบครัวธรรมดาฐานะค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าเรื่องราวแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นตั้งแต่หน้าแรกของเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ไปซื้อของในกรุงลอนดอน แล้วก็เกิดมีแรดยักษ์มหึมานะคะ หลุดออกมาจากไหนไม่รู้ แล้วก็กินพ่อกับแม่ของเจมส์เนี่ยไปเลย เจมส์ก็เลยต้องกลายเป็นเด็กกำพร้านะคะ จากนั้นเนี่ยชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปค่ะ เขาจะต้องไปอยู่กับป้านะคะ ที่ชื่อว่าป้าสปันกับป้าสไปเคิลค่ะ ซึ่งเป็นผู้หญิงสองคนนะคะ ที่เกลียดเด็กมากๆเลยค่ะ ป้านะคะก็ใช้เด็กอายุสี่ขวบเนี่ยทำทุกอย่าง ทำงานบ้าน ทำงานหนักๆนะคะ ผ่าฟืน แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง แถมยังเลี้ยงดูด้วยคำพูดค่ะ ที่หยาบคายมากๆเลยค่ะ มีวันหนึ่งนะคะ ที่เจมส์เนี่ยเขาขอป้าเนี่ยอยากจะไปเที่ยวอยากไปเห็นทะเลบ้าง ป้าเนี่ยไม่ให้ไป แถมยังด่าว่ารุนแรงมากๆเลยค่ะ เจมส์ก็เลยเสียใจนะคะ วิ่งไปนอกบ้านค่ะ เพื่อที่จะไปแอบร้องไห้ ทันใดนั้นเนี่ยเขาก็ได้พบกับมนุษย์ประหลาดค่ะ เป็นคล้ายๆคนแคระนะคะ ที่มีเคราสีดำ แล้วก็ตัวเตี้ยๆหัวล้านๆค่ะ มายื่นถุงวิเศษให้เจมส์นะคะ โดยในถุงวิเศษนั้นเนี่ยมีคล้ายๆสิ่งวิเศษที่เป็นระยิบระยับสีเขียวเกิดขึ้นมาค่ะ โดยมันเอามาจากลิ้นจระเข้ต้มนะคะ ผสมเวทมนต์อะไรต่างๆที่เขาบรรยายขึ้นมา จริงๆอยากให้ไปอ่านเองนะคะ เพราะว่าคุณสาลินีคำชันผู้แปลเนี่ยแปลได้อย่างละเอียด แล้วก็เห็นภาพเหมือนเราเนี่ยเข้าไปอยู่กับเจมส์นะคะ เห็นของในถุงที่มหัศจรรย์มากๆค่ะ คนแคระคนนั้นนะคะ ก็บอกว่าให้เจมส์เนี่ยเอาผงวิเศษนะไปผสมน้ำ แล้วค่อยๆดึงเส้นผมของตัวเองออกมา สิบ เส้น แล้วค่อยๆหย่อนลงไปในเหยือกน้ำนั้นนะคะ หย่อนลงไปอย่างช้าๆ แล้วก็จะเกิดฟองฟูขึ้นมา แล้วให้รีบดื่มน้ำอันนั้นให้หมดนะคะ แล้วชีวิตของเจมส์เนี่ยก็จะเปลี่ยนไป ไม่มาเป็นชีวิตเด็กผู้ชายรันทดที่ถูกป้าข่มเหงอีกต่อไปนะคะ แต่ว่าข้อควรระวังก็คืออย่าให้ไอ้เจ้าสิ่งวิเศษในถุงเนี่ยมันหลุดลอดออกไปได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเวทมนต์มันจะหายไป เจมส์นะคะก็เลยรับถุงนั้นมา แล้วก็กำถุงปั๊บ แล้วก็วิ่งค่ะกลับบ้าน แต่ว่าเขาทำอีถุงนั้นน่ะหกลงไปบนพื้นค่ะ โดยหกลงไปบนพื้นแถวๆต้นพีชต้นหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นต้นพีชของคุณป้านะคะ ต้นนี้เนี่ยไม่เคยออกดอกออกผลอะไรเลย เป็นต้นพีชแบบง่อยๆต้นหนึ่งค่ะ เจมส์ก็รู้สึกเสียใจมากนะคะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ เวทมนต์สีเขียวๆอันนั้นในถุงอันนั้นนะคะ ก็ทำให้ต้นพีชเนี่ยออกลูกมาได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆโตขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะ กลายเป็นพีชยักษ์ แต่นี่ก็ยังไม่จบนะคะ เรื่องราวสุดตื่นเต้นค่ะ พีชมันใหญ่ขนาดแบบเท่าบ้านเลยนะคะ ป้าสปันกับป้าสไปเคิลเนี่ยเขาก็เลยมีไอเดียดีๆว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแบบเก็บเงินคนที่มาดูพีชยักษ์อันนี้นะแล้วก็จะกลายเป็นคนรวยขึ้นมา คราวนี้ป้าก็เริ่มแบบว่ามีแผนการละแล้วก็เก็บเงินทุกคนที่เข้ามาดูพีชยักษ์แต่ตอนคนกลับบ้านไปเนี่ยคนที่ต้องมาทำความสะอาดลานที่มีผู้ชมเข้ามาดูก็คือเจมส์นั่นเองป้าก็ใจร้ายเหมือนเดิมแหละบอกว่าเฮ้ยให้เจมส์ออกไปเก็บขยะให้หมดเลยนะไม่ต้องเข้ามาในบ้านอะไรเงี้ยเจมส์ก็แบบเศร้าเหมือนเดิมชีวิตอะไรเงี้ยก็สังเกตเห็นว่าเฮ้ยพีชยักษ์เนี่ยมันมีรูอยู่รูขนาดที่เขาสามารถที่จะมุดเข้าไปในลูกพีชยักษ์ได้เลยเขาก็เลยมุดเข้าไปในลูกพีชนะคะมุดเข้าไปมุดเข้าไปแล้วก็คือโพรงเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยกลิ่นไอของพีชเป็นเหมือนแบบน้ำลูกพีชที่แบบหอมหวานแล้วก็อร่อยมาก มุดเข้าไปถึงแกนกลางของลูกพีชก็คือเม็ดลูกพีชนะคะแล้วก็พบว่ามันมีประตู คือเรื่องของโรอัลด์ ดาลนะคะเขาจะไม่ได้เป็นเรื่องเดียวเล่าตลอดทั้งเรื่องค่ะแต่ว่ามันจะเป็นบทย่อยๆย่อยๆที่แบบจบนะคะแต่ว่าจะเขียนให้มันแบบต้องติดตามตอนต่อไปอ่านตอนต่อไปอยู่ตลอดค่ะพิงค์อยากแนะนำเล่มนี้ให้คุณพ่อคุณแม่อ่านให้อาจจะเป็นอนุบาลสามหรือว่าประถมต้นนะคะเล่มนี้อ่านได้เลย อ่ะเรามาฟังกันต่อนะคะก็คือพอเปิดประตูเข้าไปใช่ไหมคะก็จะได้พบกับแมลงยักษ์ค่ะซึ่งแมลงที่เขาเจอเนี่ยมันดูน่ากลัวมากเลยนะมันก็จะมีตั๊กแตนตำข้าวซึ่งมันไม่ใช่ไซส์ธรรมดานะไอ้ที่บอกว่ายักษ์เนี่ยยักษ์แค่ไหนคือเขาบอกว่าตั๊กแตนตำข้าวเนี่ยขนาดเท่าหมาตัวหนึ่งเลยนะ นั่งอยู่บนเก้าอี้ด้วยแล้วก็แบบตัวต่อไปก็จะเป็นแมงมุม แมลงเต่าทองที่ตัวใหญ่เหมือนกันตะขาบไส้เดือนแล้วก็ที่มุมห้องก็จะมีหนอนไหมหลับอยู่แล้วก็บนเพดานก็จะมีแบบหนอนผีกระสือที่แบบมันเรืองแสงได้แล้วแมลงเหล่านี้นอกจากจะตัวใหญ่แล้วเนี่ยมันยังพูดภาษาคนได้ด้วยนะอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นวิธีการเล่าเรื่องที่แบบจินตนาการล้ำเลิศแล้วเราก็เดาไม่ออกเลยอะว่าเฮ้ยตอนต่อไปอะแมลงมันจะชวนเจมทำอะไรมันจะทำร้ายเจมหรือเปล่าหรือว่ามันจะทำภารกิจอะไรต่อไปเรื่องราวมันสนุกมากๆเลยนะคะก็คือหนังสือก็แอบหนาเหมือนกันแต่ว่าเนื่องจากมันสนุกมากเนี่ยก็อ่านจบโดยใช้เวลาไม่นานค่ะสำหรับใครที่จะเลือกหนังสือโรอัลด์ ดาลนะคะเป็นเล่มแรกๆที่อยากจะอ่านนะคะพิงก็อยากจะแนะนำเรื่องพีชยักษ์เนี่ยแหละค่ะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักนะคะ รับรองตื่นตาตื่นใจตลอดทั้งเล่มแน่นอนค่ะแล้วก็พออ่านจบเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยว่าเฮ้ยทำไมโรอัลด์ ดาลเขาถึงเป็นคนเขียนวรรณกรรมเยาวชนที่ดังระดับโลกนะคะโรอัลด์ ดาลครบรอบหนึ่งร้อยปีแล้วเนี่ยหนังสือเขาก็ยังเป็นอมตะจริงๆค่ะในคลิปหน้านะคะพิงก็ไปเจอหนังสือเล่มนี้มามันเป็นโรอัลด์ ดาลพีชยักษ์นะคะระดับ ชั้นอนุบาลค่ะเป็นหนังสือฝึกอ่านเลเวลสองที่พิงคิดว่าเนื้อหามันก็น้อยมากๆแต่ว่ามันเหมาะสำหรับเด็กเพิ่งฝึกอ่านนะคะแล้วก็ใช้ภาพสีตลอดทั้งเล่มเดี๋ยวพิงจะมารีวิวเล่มนี้ให้ดูด้วยค่ะดีมากๆเลยก็สำหรับคลิปนี้นะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ